สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาดูวิธีการลบโค้ดนะครับหลังจากที่ เราเปลี่ยนแบตนะครับจากข้างนอกนะครับอาจจะไม่ได้เปลี่ยนที่ศูนย์นะครับแล้วไฟมันยังไม่ดับนะครับเดี๋ยวเรามาลอง เปลี่ยนแบตกันดูเปลี่ยน นะครับปิด istop กันดูนะครับเปลี่ยนแบตแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็จะมาทำให้ไอสัญญาณ istop เนี่ยนะครับมันหายไปนะครับ ก่อนอื่นครับเดี๋ยวเราดับรถก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับให้เหยียบที่แป้นคันเร่งนะครับลงไปจนสุดนะครับเหยียบ3ครั้งนะครับ ใต้ แป้นคันเร่งเนี่ยนะครับมันจะมีปุ่มไว้สำหรับทำ kick down นะครับแล้วก็เหยียบลงไปนะครับครั้งที่1นะครับปล่อยแล้วก็ครั้งที่2ปล่อยนะครับแล้วก็ครั้งที่3นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาจะลองมาสตาร์ทดูนะครับว่ามันจะหายไหมนะครับ ก็เหยียบเบรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สตาร์ท มันจะเป็นการรีเซ็ตครับอันนี้คือวิธีการลบโค้ดนะครับ istop ง่ายๆเลย นะครับไม่ต้องกด บนไม่ต้องไปเข้าศูนย์นะครับก็สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับแล้วก็ใช้เองได้นะครับ อันนี้ก็เหลืออีกไฟหนึ่งก็คือไฟประแจนะครับก็เดี๋ยวไป แก้อยู่ที่ศูนย์เอานะครับจริงๆก็สามารถแก้ได้ตรงนี้นะครับโดยการที่ให้เราเนี่ยนะครับเข้าไปนะครับอันนี้แถมนะครับเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ไปที่การบำรุงรักษานะครับเนี่ยครับก็เราสามารถ ตั้งค่าใหม่ได้เลยรีเซ็ตนะครับแล้วก็กำหนดเวลาได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับไฟเจ้าตัวนี้ก็จะหายไปนะครับลองใช้ดูครับขอบคุณครับ